สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.2 ที่น่ารักของครูเมย์วันนี้พบกับครูเมย์ในรายวิชาดนตรีอีกเช่นเคย ขอให้เด็กๆตั้งใจรับชมรับฟังนะคะ วันนี้ครูเมย์จะพาไปเรียนเรื่องอะไร เราไปชมพร้อมๆกันเลย ไหน เด็กๆคนไหนพร้อมแล้ว ขอเสียงให้ครูเมย์หน่อยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องการขับร้องเพลงไทย และการขับร้องเพลงไทยสากล เราไปดูกันเลยนะคะว่าเพลงไทยและเพลงไทยสากลเนี่ย จะมีความแตกต่างกันอย่างไร มาเริ่มกันที่การขับร้องเพลงไทยกันเลยนะคะ การขับร้องประเภทแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือการขับร้องเพลงไทย เพลงไทยเป็นเพลงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การขับร้องเพลงไทยจึงมีลักษณะพิเศษไม่เหมือนกับเพลงอื่นๆ คือการเอื้อน ดังนั้นเราจึงควรมีความรู้พื้นฐานเรื่องของจังหวะและทำนองของเพลงไทย รวมถึงหลักการขับร้องเพลงไทย เราไปดูกันเลยนะคะว่าการขับร้องเพลงไทยโดยทั่วไปเนี่ยมีหลักการอย่างไรบ้าง หลักการขับร้องเพลงไทย 1. ผู้ขับร้องจะใช้วิธีการยืนหรือการนั่งก็ได้ โดยมากถ้าหากมีวงดนตรีบรรเลงร่วมด้วยมักจะนั่ง และผู้ขับร้องจะต้องสำรวมท่าทาง ใบหน้ามองตรงไปยังผู้ชม ข้อที่ 2 ผู้ขับร้องจะต้องรักษาระดับเสียงให้สอดคล้องกับเสียงดนตรี 3. หายใจให้ถูกท่วงทำนองหรือเนื้อร้อง 4. เปล่งเสียงร้องให้ถูกต้องชัดเจนตามอักขระวิธี 5. แบ่งวรรคตอนของเนื้อเพลงให้ถูกต้องและ 6. สอดแทรกอารมณ์ตามความหมายของบทเพลงนั้นๆ เพลงไทยที่ควรฝึกขับร้องนะคะ จะประกอบไปด้วยเพลงตะลุ่มโปงและเพลงมอนดูดาว วันนี้นะคะ ครูได้มีตัวอย่างเพลงตะลุ่มโปงมาให้นักเรียนรับชมรับฟังด้วยนะคะ
เพลงตะลุ่มโปง นกเอ๋ยนกแก้ว เสียงเจ้าแจ้ว พูดจา น่าสงสาร คอยซัก ถามตามเขา ไม่เข้ากันควรคิดอ่าน ใช้ปัญญา ประสา ตน
ต่อไปเป็นการขับร้องเพลงไทยสากลนะคะ เพลงไทยสากลเป็นเพลงที่ถูกเรียบเรียงและสร้างสรรค์ โดยใช้หลักการทางดนตรีสากล แต่ใช้เนื้อเพลงเป็นภาษาไทย และไม่มีการเอื้อนเหมือนเพลงไทย จึงขับร้องได้ง่ายกว่า เราไปดูกันเลยนะคะว่าหลักการในการขับร้องเพลงไทยสากลเป็นอย่างไร หลักการขับร้องเพลงไทยสากล 1. ต้องร้องให้ถูกต้องตามเนื้อร้อง ทำนอง และตรงตามจังหวะเพลง 2. ร้องให้เสียงสม่ำเสมอต่อเนื่อง 3. ร้องให้เต็มเสียง 4. รู้จักผ่อนลมหายใจตามวรรคตอนของเนื้อเพลง 5. แสดงสีหน้าท่าทางและอารมณ์ให้สอดคล้องตามความหมายของบทเพลงนั้นๆ และวันนี้นะคะ ครูได้นำเพลงไทยสากลที่นักเรียนควรฝึกร้อง มาให้นักเรียนชมเป็นตัวอย่าง นั่นคือเพลงข้ามถนนค่ะ
แม้ว่าเราจะข้ามถนน ดูรถยนต์ดูรถยนต์แม้ว่าเราจะข้ามถนน ดูรถยนต์ก่อน
ก่อนจบคลิปนี้นะคะ วันนี้ครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นกันด้วย ชื่อเกมว่า ข้อไหนใช่เลย เราไปดูข้อแรกกันเลย ข้อใดไม่ใช่หลักการขับร้องเพลงไทย กอไก่ เปล่งเสียงชัดเจน ขอไข่ ใช้เสียงสูงกว่าดนตรี คอควาย เอื้อนเสียงตามจังหวะและทำนองเพลง ติ๊กตอก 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 ข้อไหนเอ่ย เก่งมากค่ะ คำตอบคือ ข้อขอไข่ เพราะการใช้เสียงร้องสูงกว่าเสียงดนตรี จะทำให้เกิดเสียงที่ไม่กลมกลืนกัน ซึ่งฟังแล้วไม่มีความไพเราะเอาซะเลย เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ จากเนื้อเพลงข้ามถนนได้กล่าวถึงเรื่องใด กอไก่ การขับรถ ขอไข่ วัสดุที่ใช้สร้างถนน คอควาย วิธีข้ามถนนให้ปลอดภัย ติ๊กตอก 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 เยี่ยมไปเลย คำตอบคือคอควายนะคะ เพราะเพลงข้ามถนนเป็นเพลงที่แนะนำวิธีการข้ามถนนอย่างปลอดภัย เช่น ดูรถยนต์ก่อนข้ามถนน ให้รอรถยนต์ผ่านไปก่อนแล้วจึงข้าม แบบนี้เป็นต้นนะคะ เก่งมากๆเลย เราเดินทางกันมาถึงข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ข้อใดเป็นชื่อเพลงไทยที่ควรฝึกขับร้อง กอไก่ เพลงมอนดูดาว ขอไข่ เพลงข้ามถนน และคอควาย เพลงขอบใจเด้อ ติ๊กตอก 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 เพลงไหนเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ คำตอบคือกอไก่นะคะ เพลงมอนดูดาว ปรบมือให้ตัวเองค่ะเด็กๆ และสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมฝึกขับร้องเพลงไทยและเพลงไทยสากลกันด้วยนะคะ เปิดเรียน เราจะได้มาร้องให้ครูและเพื่อนๆในห้องเรียนฟังกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลายคนอาจจะรู้จักเพลงไทยและเพลงไทยสากลเพิ่มมากขึ้น ส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจ ก็สามารถเปิดทบทวนได้อีกเรื่อยๆ จนกว่าจะเข้าใจเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะเด็กๆ